ณ โรงแรมสุนีแกรนด์ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในงาน วันสตรีไทยอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทย ดำรงไว้ในแผ่นดินเฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี ร่วมกับคณะกรรมการพัฒนาสตรีจังหวัดอุบลราชธานี สมาคมผู้นำสตรีพัฒนาชุมชนจังหวัดอุบลราชธานี สมาคมแม่นีเด่นแห่งชาติจังหวัดอุบลราชธานี และสมาคมสตรีนักธุรกิจและวิชาชีพแห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี ได้ร่วมกันจัดงานดังกล่าวขึ้น เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 90 พรรษา 12 สิงหาคม 2565 เพื่อให้องค์กรสตรีเป็นแกนหลักในการประสานภาคี และประชาชนร่วมจัดกิจกรรม เพื่อถวายเป็นราชสักการะ และแสดงความจงรักภักดีแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพื่อน้อมนำพระราชดำรัส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ซึ่งพระราชทานในวันสตรีไทยโดยให้สตรีมีบทบาทหน้าที่ต่อครอบครัวชุมชนและประเทศชาติได้อย่างสมบูรณ์ มาปฏิบัติเพื่อนำไปสู่การพัฒนา และเสริมสร้างความเข้มแข็งแก่ชุมชน เพื่อให้องค์กรสตรีและสมาชิก รวมถึงประชาชนได้ตระหนักเห็นคุณค่าของวันสตรีไทย และให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีของชาวจังหวัดอุบลราชธานี การจัดงานในครั้งนี้มีกิจกรรมประกอบด้วยพิธีวางผ่านพุ่ม ถวายพระพรของผู้แทนองค์กรสตรีพิธีการอ่านพระราชดำรัส สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เนื่องในวันสตรีไทย การแสดงขององค์กรสตรี การมอบรางวัลสตรีดีเด่นระดับจังหวัด แม่ดีเด่นระดับจังหวัด และแสดงความยินดีกับผู้ที่ได้รับรางวัลต่างๆ ในระดับประเทศ
ค่ะการจัดงานครั้งนี้เนี่ยนะคะก็ เป็นครั้งที่ 17 แล้วนะคะชื่องานเราก็ใช้ชื่อ รวมพลังสตรีไทยเทิดไท้องค์ราชินีนะคะแล้วก็ จัดงานมาเป็นปีที่ 17 นะคะโดยเรารวมเอา2งานมาจัดร่วมกันคืองานวันสตรีไทยวันที่ 1 สิงหาคมของทุกปีที่สมเด็จพระพันปีหลวงท่านพระราชทานให้นะคะและอีกงานหนึ่งก็คืองานวันแม่แห่งชาติวันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีนะคะทีนี้ในส่วนจังหวัดอุบลราชธานีนี่นะคะดิฉันก็ได้จัดงาน รวมระหว่างวันสตรีไทยกับแม่ดีกับวันแม่แห่งชาติมารวมกันนะคะโดยเราได้ เครือข่ายจากองค์กรสตรีทั้งในจังหวัดและก็ต่างอำเภอทุกอำเภอนะคะมา ร่วมกิจกรรมด้วยกันนะคะ ก็ได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดียิ่ง แล้วการจัดงานในปีนี้นะคะพิเศษด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ใช้ชื่องานคำว่า งานวันสตรีไทยเทิดไท้องค์ราชินี สืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยดำรงไว้ในแผ่นดิน เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพระพันปีหลวง ซึ่งท่านมีพระชนมายุครบ 90 พรรษาในปีนี้นะคะ เราก็อยากจะสืบสานต่อยอดเกี่ยวกับเรื่องผ้าไทยนะคะ ให้คงไว้ให้เป็นมรดกของ แผ่นดินต่อไปนะคะ เพราะ สมเด็จพระพันปีหลวงท่าน มีวิริยะอุตสาหะนะคะ ที่ส่งเสริมให้กับชาวบ้านได้ทอผ้าและก็เป็นรายได้ของชาวบ้านมาจนถึงปัจจุบันนี้ เพราะฉะนั้นผ้าไหมไทยของเราเนี่ยนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะก็ ก้าวไปถึงระดับสากลแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นวัตถุประสงค์การจัดงานเราก็คือ 1 เทิดพระเกียรติ 2 เราก็เป็นการสืบสานอนุรักษ์ศิลป์ผ้าถิ่นไทยนะคะ เพื่อสนับสนุนให้ชาวบ้าน ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับการทอผ้าการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมด้วยนะคะ แล้วก็ 3 เป็นงานจัดมอบรางวัลให้กับแม่ดีเด่นประจำจังหวัด แล้วก็สตรีดีเด่นระดับจังหวัดด้วยค่ะ อันนี้ก็เป็นการที่ว่าให้ขวัญกำลังใจกับสตรีที่ได้ทุ่มเททำงานเพื่อสังคมเพื่อชุมชน เพื่อชาวบ้านจริงๆค่ะ อันนี้ค่ะ